เส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่ารอบ ต้นนะครับรอบต้น ก็ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ หรือว่าหนึ่งเมตรท่านผู้ชม ก็ถือว่าใหญ่โตนะครับ ตะเคียนทอง ตรงนี้มีอยู่หลายต้นนะครับ ฝนมาอีกแล้วนะครับน่าจะเปียกฝนไม่ได้พาร่มมาท่านผู้ชมช่วงเช้าๆ ช่วงหกโมง กว่าๆ ลักษณะ เปลือกอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี้มีเป็นร่องเล็กๆ แตกร่องเล็กๆนะครับ ตะเคียนทองนี่ถ้าหากว่าแปรรูปออกมาเนื้อจะสวยมากนะครับ สี สีทอง ทองสีทองสีเหลืองท่านผู้ชม น้ำหนักก็ไม่หนักเกินไปนะครับ ตะเคียนทองนี่สามารถขึ้นได้ เกือบ ทุกพื้นที่นะครับท่านผู้ชมบน ป่าหินบนป่าเขาบนหินแข็งหินดาน ดินแข็ง ทนแดดทนฝนนะครับนี่ ปลูกง่าย หัวไร่ไปนาก็ปลูกได้ท่านผู้ชม ตะเคียนทอง ตรงนี้เป็นป่าดงดิบท่านผู้ชม ช่วงเช้าๆก็จะดูมืดครึ้ม ไปด้วยฝนฟ้าท่านผู้ชม ตะเคียนทองต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ใหญ่กว่าทุกต้น เกือบสองร้อยเซนนะครับนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางท่านผู้ชม ใหญ่มาก ตะเคียนทอง ขอบคุณที่กดติดตาม คลิปนี้ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมนู่นต้นตะเคียนทอง ฝนมาแล้วก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย